สวัสดีครับเรายืนอยู่บนสถานีจตุจักรนะครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ 21 มกราคม 2566 โอ้รีบวิ่งเลยนะเกือบไม่ทัน รอรถขบวน ท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โน่นครับกำลังโผล่มา แล้วมาขึ้นผิดที่ซะด้วย ผมนะขึ้นผิดที่ ถ่ายผิดจุด รถน่าจะได้ฮิตาชิ 4514 ทำขบวน ผมต้องไปยืนอีกสะพานลอยหนึ่งนะครับถึงจะเห็นชัดตอน จะขึ้นทางต่างระดับของรถไฟฟ้าสายสีแดง รีบเกินนะกลัวไม่ทัน เพราะตอนมารอนี่เขาออกมาแล้วไปแล้วครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้มีการประกาศข่าวมาตรการการสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในรถไฟฟ้าและตลอดเวลาที่ใช้บริการ
ตอนนี้รถกำลังวิ่งเลาะผ่าน โครงสร้างไฟฟ้า ที่เป็นระบบจ่ายไฟฟ้าเหนือหัวนะครับ ถ่ายไปนี่เห็นแต่แบบนี้แหละ รถเลี้ยวขึ้นไปแล้วนะครับ นั่นแหละ เตรียมที่จะขึ้นทางต่างระดับ แล้วจุดนี้ดันไม่เห็นผมก็ขึ้นผิดรีบ พอตื่นมาปุ๊บมองลงมาข้างล่างก็เห็นรถเขื่อนเข้ามาพอดี รีบบิดมอเตอร์ไซค์มาเกือบไม่ทันแล้ว เห็นแต่ท้ายนะครับแล้วก็หัวรถอยู่ทางนู้นนั่นนะโครงสร้างของรถไฟฟ้าน้ำบัง รถกำลังเคลื่อนขึ้นนะฮะมองไกลๆเอาแค่นี้เห็นแค่นี้ก็เอาแล้ว ไม่รู้ว่าขึ้นหรือ ไม่ขึ้นทางต่างระดับนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกด้วย ก็เลยต้องดูว่า ขึ้นหรือเปล่า เห็นท้ายอยู่นะครับนู่นนะขึ้นนะฮะ อย่าถามว่าทำไมผมไม่ขึ้นสายสีแดงไปรอนะครับไม่ทันครับตื่นสาย <laughs> เอาวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะสำหรับขบวนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนท่องเที่ยวที่921แล้วที่นี่นะครับกม.11 ย่าน LD เป็นจุดสับเปลี่ยนรถเปล่าที่วิ่งมาจากหัวลำโพงก็จะมาถอดสับเปลี่ยนกันที่นี่ ตอนนี้ก็ เงียบเหงาแล้วครับ รถส่วนมาก ไม่ได้ลงมาตรงนี้แล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้ามาแก้ตัวกันใหม่ ถ้าตื่นทันอีกนะฮะออกเช้าซะเหลือเกิน แต่วันนี้เขาไม่ได้ออกเช้านะเขาออกสาย เสียเวลาไปนิดหน่อย แต่ผมก็ยังมาไม่ทันด้วยความที่เข้าใจว่ารถเขาไปแล้ว <laughs> เอาล่ะวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับกราบลาทุกคนแต่เช้าๆนี่แหละสวัสดีครับ